พริก ไป โดดลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เอาถั่วไหม ถั่วไหมฮะ เผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอ เผ็ด ไม่เอา ไม่เอาถั่วเลย อ่ะ ไม่เอาก็ เอ้ย ไม่เอาถั่วว่าซั่น พริก โอ้ย เห็นเนาะ เดี๋ยวลูกแสบตูดใช่ไหม เอาถั่วก็ได้ ง่ำ อ้าว อ้าว พัง <laughs> เอาทิ้งทำไมล่ะ เอ้า ไปแล้ว ไปกินในรังเลย หั่น เอาแย่งกัน อ้าว เขี่ยเล่น ไปแล้ว ไปแล้ว ออกไปข้างนอกแล้ว เอาอีกไหมล่ะ เอาพริกหรือเอาถั่ว เอาพริกไหมล่ะ พริกไหม พริกไหมคะ ไม่เอา โหย แล้วเขาใส่มาทำไมเนี่ย ทำไมพี่เลิฟเบิร์ดถึงกินน่ะ เอา กินไหมล่ะ เอาถั่วไหม ถั่วไหม ไม่เอา ถั่วก็ไม่เอา โอ้ย ตายแล้ว หงอยเลย หงอยเลย ได้อะไรมาป้อนลูก อันนี้เอาถั่วไหม โอ้ย <laughs> เอาถั่วไหมล่ะ ถั่วเม็ด เออ อย่างงำเอานิ้วแม่น่ะ เสียงหมาน้อย หยุดชะงักเลย <laughs> ชอบกินถั่ว เอาแบบเม็ดไหมอะ เอาแบบเม็ดไหม แบบนี้ไหมลูก เอาไหม เอาไหมคะ ง่ำ ง่ำ เอาไหม เอา โอ้โห ขี้คร้านแกะค่ะ น้องบอกน้องขี้คร้านแกะค่ะ <laughs> ไปแล้วเนาะ แค่นี้เนาะ